ก็สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับการใช้ระบบ Zoom เพื่อการประชุมนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์โควิดทุกวันนี้เราอาจจะมาพบกันไม่ได้แล้วก็อยู่ห่างไกลนะครับนะทุกวันนี้จึงนิยมใช้โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันของ Zoom Meeting นะครับ ทีนี้เราจะใช้ยังไงนะครับ เพราะหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ ก็ขอเป็นการแชร์ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นการใช้งานก็แล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้ไม่เคยใช้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ก่อนสมมติว่าเราใช้โทรศัพท์ในการเข้า Zoom Meeting ประชุมนะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลด ถ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มันจะไม่สามารถเข้าไปสู่ระบบ Zoom ได้นะครับ ฉะนั้นเราจึงต้องมาดาวน์โหลดก่อน แล้วก็ไปดาวน์โหลดที่นี่นะครับ Play Store เราจะเห็นคำว่า Play Store ตรงนี้นะครับ หรือว่าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ให้เราไปคลิกครั้งหนึ่งนะครับปึ้ง <coughs> ทีนี้เราก็ไปข้างบนมันจะมีให้เราค้นหาหรือ search นะครับ ก็ให้เราไปคลิกเพื่อการพิมพ์คำว่า Zoom นะครับ เพื่อให้เราไปค้นหาแอปตัวนั้นนะครับ ก็คือมาตัว Z นะครับ ตัว Z ตัว O สองตัว แล้วก็ตัว M ที่เขียนว่า Zoom นะครับ แล้วทันใดนั้นมันก็จะขึ้นมาข้างบนนี้ว่า Zoom Cloud Meetings นะครับ ก็ให้เราใช้ตัวนี้นะครับ มันอาจจะมี Zoom อื่นๆ แต่ว่าขอให้เราใช้ตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับหนึ่งพอคลิกปั๊บเราก็จะเห็นให้เรานั้น install คลิกคำว่า install หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นคำว่าติดตั้งนะครับให้เราคลิกคำว่าติดตั้งหรือ install นี้นะครับ แถบสีเขียวคลิกหนึ่งครั้งปึ๊กโอเค ต้องมั่นใจว่าโทรศัพท์เรามีอินเทอร์เน็ตเพียงพอ แล้วก็มีพื้นที่ space นะครับ พื้นที่เพียงพอ คือ memory ยังไม่เต็ม หน่วยความจำยังไม่เต็มนะครับ ที่สามารถให้ทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งได้นะครับ ทีนี้เราก็รอไปสักพักหนึ่งจนไอ้สีเขียววงกลมนี้มันไปบรรจบกันพอดีนะครับ <coughs> ตอนนี้มันกำลังทำการดาวน์โหลดและติดตั้งอยู่นะครับ เราก็รอไปก่อนนะครับ ก็ลุ้นว่าโทรศัพท์เครื่องนี้จะมีหน่วยความจำพอนะครับ โอเคไหม ตอนนี้กำลังหมุนติ้วติ้วเช็คอีกรอบนึง ตอนนี้ก็ลุ้นมันนะครับว่ามันจะ โอเคไหมตอนนี้โอเคแล้วนะครับ หมายถึงว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็คือ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะคำว่า uninstall หรือว่ายกเลิกการติดตั้งไหม หรือว่า open หรือว่าเปิดใช้งานไหมนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกไปหน้าจอปกติได้เลยก็คือคลิก หรือว่าตัวนี้ครับปรับไปเมนูหลัก ก็ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคร่าวๆนะครับ เราก็จะมา เห็นมันปรากฏนะขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวแอปตัวใหม่ตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะ อธิบายเกี่ยวกับการใช้งานมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ